ส่วนมุมมองใน section คืนนี้เป็นอย่างไร วันนี้ตรวจสอบกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิครับผอ.ฝ่ายวิจัยจาก Classic Gold Futures ครับ คุณพรรณงามสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับดูทองคำกันก่อนนะครับ วันนี้ถือว่าทรงตัวค่อนข้างสูงพอสมควรครับ คืนนี้โอกาสบวกต่อยังมีอีกไหมครับ
ค่ะ ก็คือในช่วงนี้นะคะ ถ้าดูกราฟในราย สี่ ชั่วโมงเนี่ย เข้าเขต
ครับ
overbought เนี่ยนะคะ อาจจะมีการย่อตัวลงมาต่อนะคะ แต่หลังจากย่อตัวลงมาแล้วเนี่ย ก็น่าที่จะปรับตัวขึ้นมาได้ค่ะ
ครับแปลว่าสัญญาณรอบนี้ยังเป็นขาขึ้นของทองคำใช่ไหมฮะช่วงนี้
ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่ค่ะ พอพ้นแนวต้านบริเวณ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมาได้แล้ว ก็เกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคนะคะ แล้วก็เป็นขาขึ้น เพียงแต่กราฟในราย สี่ ชั่วโมงตอนนี้ส่งสัญญาณ overbought อยู่ อาร์ เอส ไอ เข้ามาสู่เขต overbought อยู่นะคะ ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างค่ะ
ครับย่อมารอบนี้โอกาสทดสอบประมาณเท่าไหร่ดีฮะ
ก็แนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ
ครับ
แล้วก็ถัดมาก็บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า แต่เรามองว่าน่าจะย่ออยู่บริเวณแนวรับแรกมากกว่าค่ะ
ครับแล้วกรอบข้างบนล่ะครับแนวต้านล่ะครับ
กรอบแนวต้านก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
ถ้าดูสัญญาณช่วงนี้นะครับปัจจัยต่างๆยังถือว่าเป็นบวกอยู่ไหมครับ
ค่ะ ยังเป็นบวกอยู่นะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันก็ยังทรงตัวในระดับสูง ค่าเงินยู
ครับ
เอส ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ก็ยังใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายนะคะ อย่าง การเลือกตั้งผลการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกของของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
ครับ
พรรค รัฐบาลของ นายกรัฐมนตรีอาเบะได้รับเสียงข้างมากนะคะ ก็ทำให้สามารถที่จะใช้นโยบายการเงินกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้นค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นผลบวกกับราคาทองคำค่ะ
ครับถ้าเกิดดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสัปดาห์นี้แหละครับมีตัวไหนบ้างไหมครับที่จะกดดันต่อราคาทองคำครับ
สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้จะประกาศค่อนข้างน้อยนะคะ
ครับ
ก็จะมีวันวันพุธนะคะที่ออกมาค่อนข้างมาก แต่ก็ไม่ไม่น่าจะมีผลที่กดดันราคาทองคำมากนักนะคะ ก็คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาตอนนี้ก็มีทั้งบวกทั้งลบสลับกันนะคะก็
ครับ
คาดว่าน่าจะไม่ค่อยมีผลกับราคาทองคำมากนักก็มีวันพฤหัสที่มีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ
ครับ
แล้วก็วันพุธก็มีตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันออกมาบวก ก็อาจจะกดดันราคาน้ำมันได้นะคะ แต่ถ้าออกมาติดลบเนี่ยก็อาจจะอันนี้สนับสนุนราคาน้ำมันก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองด้วยค่ะ
ครับอย่างพรุ่งนี้จะมีตัว พี เอ็ม ไอ ของจีนแล้วก็ยุโรปออกมาตรงนี้มองไงบ้างครับ
สำหรับ พี เอ็ม ไอ ของจีน คือตัวเลขทางทางจีนตอนนี้ก็มองว่าไม่ค่อยน่าจะกระทบกับราคาทองคำมากนัก ก็คือมองว่า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นไปตามคาดการณ์นะคะ
ครับถ้าอย่างนี้แนะนำนักลงทุนเนี่ยดีครับทั้งคนที่มีสถานะฝั่งรองหรือว่าคนที่กำลังรอปลดสถานะอยู่ครับ
ค่ะ สำหรับคนที่มีสถานะรองก็ สามารถถือต่อได้นะคะ
ครับ
แล้วคนที่ยังไม่มีสถานะก็ถ้าราคาอ่อนตัวลงมาใกล้บริเวณแนวรับก็สามารถเปิดลองได้ค่ะ
ครับถ้า
ช่วงนี้ก็แนะนำลองนะคะในช่วงราคาอ่อนตัวค่ะ
ครับ ครับลองแบบนี้คือต้องเข้าเร็วออกเร็วด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ายังมีแนวโน้มว่าถ้าขึ้นมาแล้วเนี่ยมันน่าจะไปชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เป้าหมายรอบนี้น่าจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะไม่
ครับ
อาจจะไม่ไม่ไม่ต้องเข้าเร็วออกเร็วค่ะพอถือได้นะคะ
ครับ ดูอีกหนึ่งตัวหน่อยครับ เซ็ต ห้าสิบ วันนี้ครับบวกขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างทิศทางพรุ่งนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ยังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ
ครับ
อันนี้ก็น่าจะได้ผลบวกจากการที่ภาพทางเทคนิคนะคะ สามารถที่จะทะลุผ่าน หนึ่งพัน จุดขึ้นมาได้นะคะ สัญญาณ
ครับ
ทางเทคนิคทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ยังบอกว่าเป็นแนวโน้มที่ยังจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเซ็ตห้าสิบเนี่ยเราก็ยังมีมุมมองว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะการเมืองของไทยก็น่าจะร้อนแรงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็มีการย่อตัวลงมาได้อีกนะคะสำหรับเซ็ตห้าสิบ
ครับ ถ้าเกิดดูรอบนี้แนวรับแนวต้านเท่าไหร่ดีครับ
เอ่อก็แนวแนวต้านนะคะหนึ่ง
ครับ อาจจะมีปัญหานะฮะที่ สายนะครับ ครับก็สายมีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวกำลังติดต่อกันอยู่นะฮะตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เองช่วงนี้ทางด้านของคลาสสิกโกยังประเมินว่ายังให้มุมมองในเชิงบวกอยู่นะครับส่วนตัวของทองคำบอกไปแล้วว่ามุมมองยังเป็นเชิงบวกอยู่นะฮะโดยคลาสสิกโกมองเอาไว้ว่ารอบนี้โอกาสขึ้นไปน่าจะอยู่ที่เป้าหมายบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะครับแต่ว่าอาจจะมีแรงขายออกมาบ้างบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญและ หนึ่งพันสามร้อย กับอีก แปดสิบ เหรียญนะครับประเมินแนวรับสำคัญนะครับสำหรับตัวของทองคำนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันสามร้อย กับอีก ห้า เหรียญนะครับเดี๋ยวจะกลับไปพูดคุยกับคุณพรรณงามนะครับถึงตัวของ เซ็ต ห้าสิบ อีกรอบนะครับคุณพรรณงามสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับดูตัวแนวรับแนวต้าน เซ็ต ห้าสิบ หน่อยครับว่ารอบนี้ให้เท่าไหร่ดีครับ
ค่ะ เซ็ต ห้าสิบ แนวต้านที่ หนึ่งพันสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่สิบ นะคะ ส่วนแนวรับที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งพันสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน ค่ะ
ครับ หนึ่งพันสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับถ้าถือลองตอนนี้สามารถทำ less profit run ได้ไหมครับสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ อะครับ
เอ่อก็ในระยะ สองสามวันก็ก็ได้นะคะแต่ว่า
ครับ
ในช่วงสัปดาห์หน้าก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ครับสัญญาณตอนนี้ถือว่ายังเป็นสัญญาณเชิงบวกอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะยังเป็นสัญญาณเชิงบวกอยู่ค่ะก็คือราคาก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับวันนี้แต่ว่าวอลลุ่มยังไม่ค่อยหนาแน่นมากนักนะคะ
ครับถ้าดูปัจจัยล่ะครับปัจจัยช่วงนี้มีอะไรบ้างที่จะพอกระทบไหมครับ
เอ่อก็เป็นเรื่องผลประกอบการของบริษัทนะคะที่ส่วนใหญ่ก็ออกมา
ครับ
ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีนะคะออกมาในเชิงบวกอันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่สนับสนุนกับ ในเรื่องของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะแต่ก็
ครับ
มีประเด็นในเรื่องของการเมืองที่อาจจะร้อนแรงขึ้นมาบ้างนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ
ครับแปลว่าถ้าเกิดว่ามีการย่อตัวลงมาแนะนำว่าสามารถเปิดฝั่งรองได้ใช่ไหมครับ
ค่ะสามารถเปิดฝั่งรองได้ค่ะในช่วงนี้
ครับ ครับเอาละครับขอบคุณคุณพรรณงามนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับจาก Classic Gold Future คุณพรรณงามอารยวุฒินะครับถ้ามาดูคำแนะนำเริ่มที่ตัวของทองคำกันก่อนนะครับทองคำมุมมองช่วงนี้เองยังถือว่าเป็นมุมมองในเชิงบวกอยู่นะครับโดยให้แนวรับสำคัญคือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย กับอีก ยี่สิบ เหรียญรับถัดมาบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย กับ ห้า เหรียญนะครับถ้าเกิดว่ามีการย่อตัวลงมาของทองคำก็ยังสามารถเปิดสถานะฝั่งรองได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสถานะส่วนแนวต้านสำคัญคือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ และ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า สำหรับกรอบสั้นๆคืนนี้สำหรับทองคำนะครับแต่ว่ามองกรอบใหญ่เอาไว้ที่บริเวณ หนึ่งพัน กับอีก สี่ร้อย เหรียญนะครับคือตัวของทองคำส่วน เซ็ต ห้าสิบ รอบนี้นะครับแนวรับสำคัญคือ หนึ่งพันสิบ จุด แล้วก็ หนึ่งพัน จุดนะครับเหมือนกันครับลงมาใกล้ๆแนวต้านก็สามารถเปิดสถานะ ฝั่งรองได้เหมือนกันนะครับแล้วแนวต้านสำคัญนะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบ จุดนะครับอาจจะมีแรงขายออกมาบ้างสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณทั้งเทคนิคก็เริ่มจะมีการเข้าสู่โซน overbought เหมือนกันกับทองคำนะฮะก็อาจจะมีแรงขายออกมาบ้างถ้าเกิดว่าใครใจไม่แข็งพอนะฮะก็อาจจะต้องอาจจะต้องเขาเรียกว่าปรับอารมณ์ตามตลาดนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่